ขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับชาวประมงริมแม่น้ำโขงที่อำเภอเขมราฐทำให้จับปลาเศรษฐกิจอย่างเช่นปลาเคิง ปลาคัง ปลากรด และปลาเนื้ออ่อน ซึ่งมีราคาซื้อขายกิโลกรัมตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทได้น้อยลง เพราะระดับน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ปลาตื่นน้ำไม่เข้าในอวนที่วางดักไว้ตามร่องน้ำขณะที่แม่ค้าปลาในตลาดอำเภอเขมราฐก็กล่าวว่าชาวประมงริมแม่น้ำโขงจับปลาได้น้อยและต้องสั่งซื้อปลาจากอำเภอใกล้เคียงมาจำหน่ายให้กับลูกค้าทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นจึงต้องปรับราคาตามกลไกการตลาดเพื่อให้มีกำไรนอกจากนี้ยังได้เกิดปรากฏการณ์สาหร่ายบูมในลำน้ำโดมใหญ่ตั้งแต่เขตอำเภอนาเยียถึงอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นระยะทางยาวประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรโดยสาหร่ายบูมเกิดเป็นช่วงๆของลำน้ำจนถึงหน้าเขื่อนบ้านสร้างแก้วตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหารสาเหตุก็เนื่องมาจากระดับน้ำในลำน้ำโดมใหญ่มีน้อยกว่าปกติสำหรับการเกิดสาหร่ายบูมเกิดจากตะกอนดินที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์ทับถมกันเป็นเวลานานหลายสิบปีและมีตะกอนดินจากบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานแป้งมันแห่งหนึ่งที่แตกไหลลงสู่ลำน้ำทำให้สาหร่ายได้อาหารเต็มที่จึงเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลก